เชื่อว่าคำถามที่หลาย ๆ คนจะต้องตอบเมื่อตอนที่เราเป็นเด็กนะคะหนึ่งในนั้นก็คือโตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไรแต่ถ้ากลับมาดูที่บ้านเรากับการตอบคำถามของน้องๆ
ค่ะ
ครับ
หนูๆในปีนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอาชีพที่น้องๆเลือก จะเน้นไปที่อาชีพที่ส่งผลต่อรายได้ที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นระบบราชการไทยตอนนี้น่าจะกำลังเผชิญปัญหาพอสมควรนะคะ
อืม ครับ
ก็น่าเป็นห่วงนะคะ สมัยก่อนนะคะจะปลูกฝังกันว่า
อืม ค่ะ
อืม
เด็กๆนี่ต้องรับข้าราชการนะคะสิทธิสวัสดิการดีพ่อแม่สบาย
ครับ อืม
ค่ะ
ครอบครัวโอเค แต่ล่าสุดเนี่ยอย่างที่คุณนิตยาบอกไว้จะเน้นรายได้เป็นสำคัญ
ถูกต้อง
อืม
รายได้หลักๆเลยเนี่ยในอาชีพที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แพทย์เนี่ยอันดับหนึ่งนะคะรองลงมาก็จะเป็นพวกนักกีฬาตอนนี้กำลังอินเทรนด์หรือแม้แต่เช
อืม ครับ อืม
อืม
ฟชื่อดังเนี่ยนะคะนี่ก็ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาชีพอย่างเราๆเนี่ยนะคะผู้ประกาศข่าวหรือคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิง
อืม
อา
เพราะเขาเชื่อว่ารายได้ดีเนี่ยก็มีผลกับเขาในปัจจุบันนี้ด้วย
อืม
สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้แบบ
ค่ะ
ครับ
สบายๆนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามค่ะว่าในเมื่อเด็กมีความคิดแบบนี้นะคะ ก็น่าจะส่งผลกับข้าราชการไทยค่ะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้หลายหน่วยงานก็พยายามที่จะเร่งรณรงค์กันนะคะ เพื่อให้เด็กนั้นหันมาเรียนแล้วก็หันมาประกอบอาชีพนี้ให้ได้
อืม
ล่าสุดนี้นะคะก็กำลังเร่งผลักดันให้ประเทศไทยของเรานั้นก้าวตามทันโลกยุคใหม่ค่ะสำนักงานกพ.เองนะคะก็ได้มีการจัดการเปิดกองทุนแล้วก็โครงการนะคะ
ครับ
UIS ทุนเรียนต่อสำหรับผู้ที่มีศักยภาพสูงรุ่นที่ 6 ซึ่งเขาบอกว่าทุนนี้เนี่ยจะแตกต่างกับทุนทั่วๆไป
ครับ
เด็กเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่มีวิสัยทัศน์เข้าไปพัฒนาระบบราชการด้วย
อืม
โครงการนี้ดีอย่างไรแตกต่างจากทุนอื่นๆอย่างไรนะคะ เราไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ
วันเด็กที่ผ่านมามีการสำรวจอาชีพในฝันของเด็กไทยประจำปี 2558 พบว่าแพทย์ยังคงครองอันดับหนึ่ง ส่วนอาชีพที่มาแรงคือนักธุรกิจ นักกีฬา เชฟ และอาชีพในวงการบันเทิง ที่เด็กไทยให้เหตุผลว่าชอบเพราะรายได้ดี ในขณะที่อาชีพรับราชการ ดูเหมือนว่านับวันจะยิ่งห่างไกลไปจากความคิดของเด็กไทยรุ่นใหม่ แตกต่างจากในอดีตที่เด็กไทยจะถูกปลูกฝังให้รับราชการเพื่อความมั่นคงในชีวิต ในขณะที่ปัจจุบันหน่วยงานราชการหลายแห่งก็เริ่มเกิดปัญหาขาดแคลนข้าราชการที่มีศักยภาพเข้ามาทดแทนที่เกษียณอายุไป สำนักงานกพ.ได้เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบราชการไทย และเพื่อต้องการพัฒนาบุคลากรในระบบราชการที่เป็นคนรุ่นใหม่ จึงได้ผลักดันโครงการทุนรัฐบาลดึงดูดผู้มีศักยภาพสูง หรือทุน UIS เพื่อสรรหาคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดทันสมัย และมีความตั้งใจที่จะพัฒนาระบบราชการ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นข้าราชการที่มีคุณภาพของประเทศไทยต่อไปในอนาคต นางสาวสุลักษณาธรรมานุสติผู้อำนวยการศูนย์นักบริหารระดับสูงสำนักงานกพ.กล่าวถึงที่มาของทุนนี้ที่เปิดมาเป็นรุ่นที่ 6 แล้วว่าต่างจากทุนกพ.ทั่วไป ตรงที่ทุน USI มุ่งสร้างบัณฑิตที่มีศักยภาพให้เข้าสู่โลกของการขับเคลื่อนเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงโดยเปิดรับนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ให้ได้รับทุนเรียนปี 4 ก่อนหลังจากนั้นจะบรรจุให้เข้ามาทำงานเพื่อเรียนรู้งาน 2 ปีและเป็นแนวทางที่จะวางแผนเลือกเส้นทางขอใช้ทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโททั้งภายในและต่างประเทศที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานที่ทำซึ่งจะทำให้หน่วยงานราชการได้บุคลากรที่มีคุณภาพมากกว่าโดยทุน UIS ประจำปี 2557 รุ่นที่ 6 มีทุนให้ทั้งสิ้น 93 ทุนจาก 20 ส่วนราชการ อาทิสำนักงบประมาณ สภาพัฒน์ กรมสรรพากร สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และกรมปศุสัตว์เป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นตำแหน่งสำคัญที่จะเป็นกำลังในการขับเคลื่อนประเทศชาติในอนาคต
แต่ทุนนี้เป็นทุนที่เปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสการทำงานในราชการก่อน ปีนี้มาเป็นปีที่ 6 ปีนี้ขึ้นมาเกือบ100 ทุนนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือจากเด็กรุ่น 1 รุ่น 2 ที่สำเร็จการศึกษามาเนี่ยนะคะ แล้วได้ทำงานเขาบอกว่าเป็น ค่อนข้างเป็นผู้ที่มีศักยภาพจริงๆนะคะ แล้วข้อสำคัญเนี่ยการไปเรียนต่อเนี่ยตอบสนองโจทย์ของหน่วยงานส่วนราชการก็เลยมองว่าทุนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของหน่วยงานที่จะได้ผู้มี ผลงานและมีศักยภาพในการมาทำงานได้อะค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันกระแสเด็กไทยส่วนใหญ่มองข้ามอาชีพรับราชการและมุ่งเน้นจะไปประกอบอาชีพอิสระหรือในภาคเอกชนที่มองว่ามีรายได้มากกว่าแต่สองเด็กไทยอย่างบุญญจักรธรรมศักดิ์และพิมพ์บุญญาบุญยพิพิธที่ได้ทุนโครงการ USI ในรุ่นที่ 2 และกำลังทำงานกับสำนักงานกพ.กลับมีความเห็นที่แตกต่างโดยบุญยศักดิ์ธรรมจักรนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการสำนักงานกพ.มองว่าโครงการให้โอกาสสอบแข่งขันเพื่อรับทุนได้ง่ายกว่าที่สำคัญโครงการนี้ยังเปิดโอกาสให้ได้สัมผัสกับการทำงานในระบบราชการจริงๆก่อนที่จะไปศึกษาต่อรวมทั้งยังเปิดกว้างให้คนรุ่นใหม่ที่มีความกระตือรือร้นได้เข้ามาพัฒนาระบบราชการอีกด้วย
ในมุมมองของผมเนี่ย ทั้งที่ที่บ้านเคยทำงานราชการมาก่อนนะครับแต่ว่าผมก็มีมุมมองตาม เด็กรุ่นใหม่ๆแบบที่เรามองกันก็คือคิดว่ามันเป็นงานที่น่าเบื่อมันเป็นงานที่คงจะช้าๆเฉยๆไม่สนุก แต่พอได้เข้ามาทำแล้วจริงๆอะครับรู้สึกว่า มันมีอะไรให้ทำเยอะด้วยสถานะที่เราเข้ามาเป็นนักเรียนทุนปกติอะครับก็จะได้รับความคาดหวังจะได้รับการมอบหมายงานที่ยากและก็ท้าทายมากกว่าก็จะเป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเองได้แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานใหญ่ๆเพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราอะครับ
ส่วนพิมพ์บุญญาบุญญพิพิธผู้ได้รับทุนอีกรายที่มีมุมมองดีๆกับอาชีพราชการรวมทั้งเห็นโอกาสดีๆจากโครงการนี้หลังเรียนรู้การทำงานที่สำนักงานกพ.มาระยะหนึ่งและกำลังเตรียมเลือกเดินทางไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรในสาขา HR ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบงานราชการที่ทำอยู่
ก็โดยส่วนตัวเองเนี่ย ทางครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพรับราชการทั้งคู่ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองเติบโตมากับระบบราชการก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะตอบแทนประเทศอะค่ะ สำหรับสาขาที่ไปเรียนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าจะช่วยนำมุมมองใหม่ๆของทางยุโรปอะค่ะนำมาประยุกต์ปรับใช้กับระบบราชการของไทยซึ่งระบบราชการของไทยเนี่ยก็มีมาตรฐานของเราอยู่แต่ว่าถ้าในการไปศึกษาต่อเราอาจจะได้มุมมองใหม่ๆเข้ามาเพื่อนำมาพัฒนาระบบอะค่ะ
สำหรับทุน USI นอกจากจะเปิดโอกาสให้ไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วยังส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพเข้ามามีบทบาทช่วยพัฒนาประเทศชาติซึ่งแต่ละปีจะมีผู้สมัครเพียงพันกว่าคนเมื่อเทียบกับทุนกพ.ทั่วไปที่มีผู้สมัครมากถึงกว่า 5,000 คนและปีนี้ได้ขยายทุนเพิ่มเป็น 93 ทุนและกำลังเปิดรับสมัครถึงวันที่ 13 มกราคม 2558 นี้เท่านั้นใครที่สนใจก็ติดตามรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ uis.ocsc.go.th ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตหากบุคลากรในระบบราชการกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นก็อาจจะช่วยยกระดับระบบราชการของไทยให้พัฒนาก้าวทันภาคเอกชนรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านได้
ก็เป็นหลากหลายมุมมองนะคะของเด็กๆกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่น่าจะเป็นทางเลือกให้กับเด็กและก็เยาวชนไทยค่ะ
ครับ